วันที่ 1 ธันวาคม 2563 เวลา 14:53 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ไปยังห้องอเนกประสงค์ชั้น 13 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ทรงเปิดงานเทียนส่องใจเนื่องในวันเอดส์โลก ครั้งที่ 28 ภายใต้แนวคิด เอดส์อยู่ร่วมกันได้ไม่ตีตรา จากนั้นพระราชทานพระดำรัสเปิดงานเทียนส่องใจเนื่องในวันเอดส์โลกครั้งที่ 28 ทรงจุดเทียนส่องใจด้วยสวิตช์ไฟฟ้า และพระราชทานพระวโรกาสให้บุคคลดีเด่นด้านการแพทย์และสาธารณสุข บุคคลดีเด่นด้านสังคม สื่อสร้างสรรค์ดีเด่น สถานประกอบการดีเด่น สถาบันการศึกษาดีเด่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ครอบครัวดีเด่น และกลุ่มชมรมผู้ติดเชื้อดีเด่น เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณจำนวน 12 รางวัล ต่อมาทอดพระเนตรวิดีทัศน์พระกรณียกิจ ทรงร่วมการขับร้องเพลงอย่ายอมแพ้ และคำสัญญา หลังจากนั้นเสด็จเข้าห้องจัดนิทรรศการ ทอดพระเนตรนิทรรศการเกี่ยวกับวันเอดส์โลก รวมทั้งการดำเนินงานของศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย วันที่ 1 ธันวาคมของทุกปี โครงการเอดส์แห่งสหประชาชาติ หรือ UNAIDS ได้กำหนดให้เป็นวันเอดส์โลก สภากาชาดไทย ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมที่ทำงานด้านเอดส์ จัดงานเทียนส่องใจเนื่องในวันเอดส์โลก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคเอดส์ รวมทั้งกระตุ้นเตือนให้ประชาชนมีความตระหนักถึงปัญหาเอดส์ และให้ความสำคัญในการร่วมมือป้องกัน และแก้ไขปัญหา ลดการรังเกียจและไม่เลือกปฏิบัติกับผู้ติดเชื้อ เพื่อช่วยให้ผู้ติดเชื้ออยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างปกติสุข